อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนบอกแป๊บนึงนะลูกนะ
พี่น้องกดแล้วนะ
กดเลยอ่ะเริ่ม
สวัสดีครับ
แป๊บนึง
สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่ง
สวัสดีอีกรอบ
ได้ครับ
โอเค
อ่า ได้เลยครับผมอ่ะ5 4 3 2อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
พี่โนอึลพี่เฉินตอนนี้ท่านผู้บริหารแล้ว
ผู้บริหาร CEO
เออ อ่ะวันนี้ก่อนฮะพี่เฉินครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้วก็แบรนด์ของเราครับผม
ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเหมือนปกติเหมือนที่พูดบนเวทีเมื่อตะกี้เลยว่าปกติเราจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยเราจะมองลูกจากข้างหลังไง
อืม อืม
แล้วทีนี้ก็มาเป็นตาเราแล้วเอ้ยฉันก็พูดได้นะ
เออ อ่ะจริงๆที่ไปที่มากับตัวนี้ Appeal มันเป็นยังไงมายังไงครับพี่
คือเหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยคือมันเริ่มจากตัวเราก่อนว่าแบบคือ Appeal เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ ชื่ออะจริงๆทุกคนอาจจะคิดถึงมัน feel แบบจากคำว่า sex appeal ก่อน
อืม
คือมันเหมือนมันจะเป็นแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนแบบ ดึงคนอื่นเข้ามาทำให้เขาสนใจเรา โดยเริ่มจากตัวเราเองนั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็คือจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ดึงดูดสิ่งรอบข้างสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเราอะไร
อืม
โอ
ประมาณนี้
้
เออ
ไม่แต่ไม่ใช่น้ำมนต์นะ
<laughs> แต่เราก็ไปมูมาแล้ว
<laughs> ยังอ๋อมูจริงมูจริง
ยัง น่ะนั่นไง
ไปมูมาที่ญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ใช่ฮะ
เออ
เออไปวัดเซนโซจิมาโนอึลเสี่ยงเซียมซีได้แบบเบอร์ดี
น่า
Best Fortune ครับบอกว่า
นี่
เออ
จะมีเงินมีงานไหลมาเทมาอะไรอย่างเงี้ยครับว่า
เล่าสิ อืม
เชื่อเราก็เชื่อคนง่ายเชื่อครับผม
อ่ะก็เลยได้มาขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์เลยใช่ไหมฮะโอ้ย
โอ้ครับผม เป็นเกียรติมากเลยขอบคุณนะครับพี่ชู
ได้
อืม
อืมก็อย่างที่บอกก็คือไม่เก็บตังค์เนาะ
อืม
เก็บครับอันนี้เก็บครับ
โอ้ คือยังไงส่งอินวอยให้ตัวเอง
คือพอเราเห็นปุ๊บว่าคือน้องเรานี่แหละต้องเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ให้เราเพราะว่าส่งทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เฉิน
อืมใช่
อืม
ใช่แล้วฮะก็คืออยากจะพูดกับตัวผลิตภัณฑ์นี้นิดนึงเมื่อกี้ น้องถามก็คือมันเป็น feel มันเริ่มมาจากตัวเราเองก่อนที่คำว่า
อืม
Appeal มันมาแบบอยากจะทำให้มันดีจากข้างในแล้วเพื่อส่งออกไปเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆกลับมา ประมาณนี้แล้วส่วนตัวผลิตภัณฑ์ของ
อืม
นี่คือ packaging
เออ
มันแบบ
ว้าว
อืม
เป็นวาวเป็นเลิศคือแบบ
อืม
แม้แต่ packaging แล้วก็ตัวที่เป็นเนื้ออยู่ข้างใน
ฮะ
นะให้น้องอื่นลองก่อน หนึ่งเอาออกมาสิ
อ่าโอเคเฮ้ยมันเลิศจริงๆนะคุณนะ
เออ ของใหม่ของใหม่
คือ
ผมจะให้ดู
คุณน้ารู้สึกยังไงพอทาไปปุ๊บซึมไวแล้วกลิ่น
ซึมไวครับผมแล้วแบบ
เป็นไงบ้าง
เนื้อกลิ่นอันนี้คือยืนยันเลยว่าหอมมากจริงๆคือ
ใช่
อืม
แบบใช้แทนน้ำหอมได้เลยอ่ะคือแบบ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือทำจากสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
จริงๆได้รับการรับรอง
อ่า
ได้รับผ่านการวิจัยมานะฮะ ก็คือ 3 ส่วนหลักๆ มันเป็น body essence คือมันจะเข้มข้นหน่อย คือทุกคนจะต้องใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็อาจจะต้องใช้ครีมทั่วๆไปที่เป็น moisture ทาทับอีกทีหนึ่ง แต่ตัวนี้จะช่วยได้
อืม
3 อย่างเหมือนที่แจ้งบนเวทีคือ ลดจุดด่างดำผิวขาวกระจ่างใส เติมความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็เป็นอาหารผิวด้วย
ครับ
ซึ่งอย่างที่เรียนไปว่าเมื่อกี้ว่ามันจะมีตัวingredients key ingredients หลักๆ เยอะมาก คืออย่างแรกที่ตัวทำให้ความชุ่มชื้นคือ hyaluronic acid ซึ่งมันเป็นตัวใหม่ด้วย เรียกว่า Moist Shield มันจะรวมอยู่ 8 ชนิด
อืม
อยู่ในคำว่า Moist Shield เนี้ยฮะที่เป็นอันเนี้ยจะเป็นลิขสิทธิ์จากเกาหลี
อืม
อันนี้ตัวหนึ่ง ตัวที่ 2 จะมาจากเทือกเขาแอลป์จะมาจากฝั่งยุโรปแล้ว
อืม
ก็คือจะเป็นเรียกว่า
ฮะ
Alpha 4 Giga CB แล้วก็จะมีตัวอื่น niacinamide alpha arbutin อะไรพวกเนี้ยที่มันจะเป็น part ที่ทำให้ลดเลือนเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดด่างดำที่ผิวกายของเรา
ทำให้ผิวอ่อนวัย
ใช่ แล้วตัวสุดท้ายคือ galactomyces ก็คือมันจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นอาหารผิวนั่นแหละ คือบำรุงทำให้ผิวเราดูไม่เหี่ยวไว แล้วก็สามารถจะแบบนั่นนู่นนี่ไปได้ตลอด
อ่า
หลาย ๆ ปีโดยที่ไม่ต้องไปเข้าคลินิก
ชุ่มฉ่ำ
<laughs> อะไรอย่างนี้
เอออ่ะ
เรียกว่าครบจบอยู่ในกระปุกเดียวครับ
โอเค จบในกระปุกเดียว
อ่ะคนที่ใช้จริงแล้วสองขวดแม่งยังไงไหนรีวิว
เป็นยังไงเป็นยังไง
ใช้จริงใช้จริงจริงๆก็คือก่อนที่มันจะมาเป็น
สิ
packaging แบบที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมทางมาเฉินก็คือส่งเป็นแบบ ขวดอีกแบบหนึ่งมาทดลองให้ผมได้ใช้ผมก็ลองใช้จริงๆคือตอนแรกอะคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยทาแบบโลชั่นบำรุงผิวอะไร
ทดลองทดลอง เป็นคนขี้เกียจนั่นแหละ
อืม
ก็นิดนึงครับผมก็แต่ตอนนี้ก็คือพอได้ลองทาแล้วแบบ
ใช่
มันซึมง่ายแล้วกลิ่นมันหอมแล้วมันทำให้แบบรู้สึกว่าผิวมันนุ่มจริงๆครับผมแล้วแบบ
ดีจริง ๆ คือ part ตรง
ใช่กระจ่างใส
ในส่วนตัวคือบางทีมันอาจบางที ที่พูดไปเมื่อกี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่ใช้ส่วนตัวจริงๆ คือไอ้ part ที่เรารู้สึกระคายเคืองคันหรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็ช่วยลดเขาเรียกอะไรนะบรรเทาอาการพวกนี้ได้ด้วย ซึ่งมันก็เฮ้ยแปลกมากเลย ซึ่งมันไม่คิดว่ามันจะแบบมีส่วนผสมหรือว่ามีคุณสมบัติพวกนี้อยู่ในนี้ด้วยอยากให้ไปลอง
ใช่ครับแต่ผิวกระจ่างใสจริงๆเพราะว่าตอนนี้ก็คือแขนขาวกว่าหน้าแล้วครับผมจริงๆ
เออนี่จากผู้ใช้จริงอ่านฝากกันสักหน่อยครับผมช่องทางการ จับจองเป็นเจ้าของ
ช่องทางการจับจองไว้ของตอนนี้จะเป็น Line Shop แล้วก็สามารถติดตามข่าวคราวของแบรนด์แล้วก็พรีเซนเตอร์ได้ตามInstagram Twitter แล้วก็ทุกช่องทางเลย Facebook ก็มี
X ครับผม
X ด้วย
ครับ
โอเค
APPEAL Official Thailand
เออ
APPEAL ครับ
ครับ โอเค insert เนาะ
ฮัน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 
Insert นะคะ
อ้าว โทษโทษโทษ
insert นะ
Insert ก่อน
insert นะ
ครับ
insert ไหม
Insert แล้วเดี๋ยวตามด้วยสัมภาษณ์โนอึลเรื่องหนึ่ง
จ้ะ
จ้ะ
ถึงไหน
เดี๋ยวหน่อยเออ
ยืนชิดกันนิดนึง โอเคค่ะภาพนิ่งนะคะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ค่ะกล้องนี้ค่ะภาพนิ่งค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะหนึ่งสองสาม
แล้วก็มีครับ
ขอกล้องนี้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีโนอึลเดี่ยวต่อเออเนาะเนาะเพราะเดี๋ยวจะมี
ถือเหมือนน้องถือเหมือนน้อง
meeting ต่อ
น้องถือยังไงอ่ะ
ได้
ถือมือเดียว
ถือมือเดียวถือมือเดียว
อืมถือมาเดียว
ถือมือเดียว
อ๋อ
ลงมาลงมาอย่าบังหน้าตัวเอง
<laughs>
จริงเหรอก็อยากให้มันหน้าเล็กไง
อย่าบังความกระจ่างใสของใบหน้าเรา
เอาลงมาเอาลงเอามือ
ลงลงลง
เอา
ลง
อ่
ลงมาอีกโอเค
เอ
าเก่งมากที่สุด
อ โอเคนะ
โอเคโอเคโอเคสอนด้วยสิ
เรียบร้อยนะครับ
ใจเย็น
เดี๋ยวค่อยเรียนเชิญ CEO
เดี๋ยวเข้าห้องเย็นถ่าย
เนาะ